กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Bamboosaurus ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไป on tour กันที่หมู่บ้านป่าซางนาเงิน จังหวัดเชียงราย ป่าซางที่เก่าที่เดิม แต่เพิ่มเติมคือ อาคารเสร็จแล้วครับผม
ป่าไม้ภูเขานะ พวกนายคงจะอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ขอบคุณน้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่ได้มีส่วนผลักดันตั้งแต่ในเรื่องของ การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ใช้ตัว กิจกรรมการเรียนการสอน ไปต่อยอด จนเกิดเป็น สถาปัตยกรรมชิ้นนี้ขึ้นมา ผ่านมาแล้ว1 ปี กว่าๆในการสร้างความร่วมมือร่วมใจกัน และทุกท่านก็ไม่ทิ้งไม่ย่อท้อถึงแม้จะมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ทุกท่านก็ยังร่วมมือร่วมใจกัน นั่นทำให้เห็นว่าทิศทางการพัฒนาของชุมชน เป็นสิ่งที่สถานศึกษา จะสามารถ ช่วยชุมชนในการขับเคลื่อนไปด้วยกันได้
ก็จุดเริ่มต้นของชาวบ้านนะครับแล้วก็คือตอนแรกคือผมก็มีความรู้อยู่แล้วเรื่องไผ่ครับแล้วก็อยู่กับไผ่ของธรรมชาตินี่เนาะแต่ว่าคือยังไม่รู้ว่าวิธีการทำแบบนี้ครับมันจะทำยังไงก็เลยผมเลยก็เลยมีทีมงานอยู่10 คน ก็เลยมาประชุมกันแล้วก็เอาความคิดเมื่อทำแล้วทำยังไงให้มันสำเร็จเนาะคือให้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับถึงออกมาจุดนี้ได้พวกเราทุกคนมีท้อมีบ้างธรรมดาเนาะก็บางคนก็ อาจจะแย้งกันบ้างมันก็ธรรมดาเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างคิดไม่ทำให้เหมือนกันเนาะคือมันก็มีกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ลงตัวกันแล้วก็ทำให้จุดนี้ออกมาได้ขณะนี้ผมก็ภูมิใจนะครับไม่คิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้เรื่องการทำ ไม้ไผ่ศาลาแบบนี้นะครับคือเราทำบ้านสร้างบ้านก็ทำแบบทั่วไปคือไม่ถึงขนาดนี้นะครับเนาะคือก็ภูมิใจในสิ่งที่พวกผมสร้างออกมาขนาดนี้ได้ก็โอเคก็ภูมิใจมากครับ
หลังจากที่เราได้ รวมตัวกันก็คือรวมกลุ่มในเรื่องของ ทีมงานเรา10 คนครับก็ได้มีการผลักดันตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องขาดไม่ได้ก็คือชุมชนที่นี้คือไม่ใช่แค่ชุมชนนาเงินนะครับ ชุมชน5 หมู่บ้าน เขาได้สนับสนุนเรื่องไม้ไผ่ เรื่องฟากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ได้ประสานไปให้เขาได้ช่วยในเรื่องที่ อย่างมากเขาก็ทำอะไรมาขึ้นมาทำไม่ได้แต่เขาก็ช่วยในเรื่องของไม้ไผ่ที่สามารถตัดมาให้เราได้ แล้วทีมงานเราก็ตั้งใจที่จะทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้เพื่อลูกหลานชุมชน5 หมู่บ้านครับ คือไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งครับ
เอาละ นั่งโต๊ะก่อนไหมเรา เขาจะได้จัดถูกว่า ต้องให้ใครนั่ง
เฮ้ย
หิวข้าวยังครับ
ยังครับกำลังรอกินข้าวอยู่
ผมหิวมากเลย
อีกไม่นานอีกไม่นาน
โอเค ว้าว ว้าว น่ากินสุดๆอันนี้มีคนแอบหยิบกิน อ๋อ มี โต๊ะรับประทานอาหารทั้งด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านในตัวอาคารนะครับ พี่บอลครับ ชอบเมนูไหนมากที่สุดครับ
ผมชอบอันนี้เขาเรียกอะไรนะแอป
แอปหมูแอปหมู
เหมือนเป็นลาบสุกเอาไปนึ่งอ่ะ ลาบเอาไปนึ่ง
ใส่เลือด นะครับต่อไปครับขอเมนู ประทับใจสุดบนโต๊ะใบนี้
เรียกว่าอะไรอ่ะแกงจืดฟักป่ะกระดูกหมู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นภาษาเหรอ เขาเรียกว่าคุณโฮจัก
ฮะ
คุณโฮจา
จือโฮจัก
มันเป็นฟักแฟง
ฟักแฟง
อร่อย
ฟักแฟงกับหมู
ฟักหมดแล้ว
ไหนเคี้ยวก่อน
เมนูที่ชอบคืออันนี้ วันนี้จะมีหน่อไม้เป็นหน่อไม้ดองแล้วก็หมูไปผัด
อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
อันนี้อร่อยมากแล้วก็ตามมาด้วยต้องกินกับผักชื่ออะไร
รอช็อก
กินกับผักรอช็อก
รอช็อก
รอช็อก
รอช็อกรอช็อก
กินกับผักรอช็อกก็คือเด็ดมาก
ส่วน ลาบดิบในนี้ ผสมกันก็อร่อยดีครับ อันนี้น้ำอะไรนะน้ำพริกนะ น้ำพริกมะเขือเทศ น้ำพริกมะเขือเทศ ทุกคน happy นะครับ ในการกินอาหารในมื้อนี้ ไม่ได้กินกันบ่อยๆนะครับ เมนูพวกนี้ ก็คือจะได้กินกันในช่วงที่มี การรับแขกหรือมีเทศกาลของหมู่บ้านใช่ไหมครับ นั่นคือเราโชคดีมากชาวบ้านทำให้กินอิ่มหนำสำราญนะครับ ขอบคุณชาวบ้านทุกคนมากๆครับผม
และนอกจากวันงานแล้ว มื้ออื่นๆในหมู่บ้านก็น่ากินไม่แพ้กันครับทุกคน พี่ๆแม่บ้านตั้งใจทำกันสุดฝีมือเลยครับ
รสชาติเป็นไงพี่
ฝาด
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
มียา
ไม่อร่อย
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 เฮ้ยมันค่อยๆหวานขึ้นมา เฮ้ยผมเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้ว
ผมมียา
ผมมองไม่เห็นพี่ต้น
แต่
โดยรวมก็คืออร่อย
อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยผมเกี้ย
สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกความทรงจำและมิตรภาพดีๆที่มอบให้กัน ขอบคุณภาพบรรยากาศจากเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมเดินทางด้วยกัน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านที่ได้มอบโอกาสทุนทรัพย์ วัสดุ รวมถึงความรู้ต่างๆที่มีประโยชน์กับโครงการนี้และกับโครงการต่อๆไปในอนาคตด้วยครับ แม้ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะจบลงแล้ว แต่ก็ยังมีการเดินทางครั้งใหม่รอพวกเราอยู่ ครั้งหน้าเราจะไป on tour กันที่ไหน ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Bamboosaurus Ontour